ผมมีหน้าที่โดปืนเพื่อนอย่างเดียว
โอ้ย หนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว อุ้ย โอ้โห อะไรนี่ พี่ยิงสิ ปล่อยระเบิดพี่ ปล่อยดิ มา
ต้องยิงเอาเหรอ
เฮ้ยปืนไม่มีมันหมดนี่
แต่ไว้
หมดไงกระสุนข้างล่าง ยิงไปยิงไปเร็วมันมาแล้วยัง
เหนื่อยพักดีครับ
เออ เหนื่อย
แล้วไป
ไม่มันหมดเลย สองร้อยขึ้นตลอดเลย แต่ว่าชักก็เหลือสามสิบ เฮ้ย อย่าเรียกสิ ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปแล้ว
ไปดิ
พูดไม่คิด
มาแล้วยิงมัน ยิงดันไว้ดันไว้ดันไว้เฮ้ยโอ้ผีใช้พลัง ดันไว้
เวน
ตายเออตายหมดทั้งคัน
อ้าวเพิ่งไปด้วยนะ ไอ้รถบ้า โอ้โห
อะไรวะ จบเร็วเกินไปแล้ว
ด่านนี้มันมันตายเร็วไงช่วงนั้น
มันไปกว่าจะไปนี่นะ
สามัคคีไงเออ
ดูดีมาถึง Minecraft แล้ว
อ่าเปลี่ยนด่านแล้วเว้ย